คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญในช่วงนี้นะฮะเป็นพี่ชายของผมเองนะฮะฉายาป๋าใจปล้ำยุคเจ็ดศูนย์
อืม อื
ครับ
นะ
ม
เอาสักแปดศูนย์เก้าศูนย์ก็ยังดี
ไปซะปีลึกเลย
มาสักเจ็ดศูนย์
พี่นีโน่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเจ็ดศูนย์นั่นไปตามพี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉันมาครับผมคนละรุ่นกัน
กำลังจะเปิดให้ดูยิ่งใหญ่เลยอ้าว
เออ
เออ
เมื่อก่อนอ้าว
อ้าวไม่ได้เจ็ดศูนย์มันไม่ได้อยู่แล้ว
พี่ก๊อฟบอกว่าเป็นป่าใจปั้มนี่ใจปั้มจริง
นี่ตัวจริง
ใจ
ไหมคะ
ตัวจริง
ปั้มอย่างเมื่อกี้คุณผู้ชายที่ให้ล้านในเค้กนี่
เนี่ย ล้านหนึ่ง ค่ะ
พูดคำเดียวเลย
นี่ นี่
เสียระบบหมด
<laughs>
คนอื่นที่ทำไม่ได้เดือดร้อนกันหมดเลยเนี่ย
ไม่เห็นด้วย
ครับผม
เดี๋ยวว่าผู้หญิงก็จะเอามาตรฐานเนี้ยเป็นเยี่ยงอย่าง
นั่นน่ะสิ
ใช่นะครับ
ว่าต้องได้เค้กบ้างละ
นี่นี่ล้านหนึ่งนะล่าสุดเจ้าเพื่อนผมคุณวสุแสงสิงแก้วนั่น
ทิปรอดอ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาสิบสองล้าน
ครับ ให้เจ้าจ๋า
ใช่แล้ว
โอ้โหตายแล้วผมแปลงเพศทันไหม
ไอ้ที่ไม่น่าชอบอ่ะ
เสียระบบอีกเหมือนกันอันนี้
พี่นีโน่นี่ผมรู้จักมานานมากนะคุณผู้ชม
อ้าว
ค่ะ
อ่ะถ้าถ้าในวงการสามสิบกว่าปี
แล้วก็ ใช่
อ่ะปีนี้เข้าห้าสิบหก
ห้าสิบหกแล้วเหรอคะ
ครับครับก็ก็กำลังจะย่างเข้าห้าสิบหก
อืม
ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานเนี่ยเมื่อก่อนผู้ชายก็ก็รู้มันจะไม่ค่อยดูแลตัวเองหรอก
ครับ ฮะ
อืม
มันก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก
อืม ครับ
คือไม่เหมือนผู้หญิงที่จะรู้จักดูแลผิวดูแลตัวเองมากกว่าผู้ชาย
ใช่เรา
พี่นีโน่เหมือน
นั่นแหละ
เข้าใจ
เดิมดีดีขึ้นด้วย
ใช่
ใช่เพราะว่าเราเคยปล่อยตัวครับปล่อยสุดๆก็คือช่วงทำสวนทำไร่ทำรีสอร์ททำอะไรเงี้ยมันก็สั่งสมมานาน
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ คนทัก
อืม
อืม
คือเขาเคยเห็นเราในโทรทัศน์เราแต่งหน้าทำผมใส่สูทพอเขาเห็นเราแต่งตัวธรรมดาเขาทักเลยคุณนีโน่หรือเปล่าเราก็บอกครับผมนีโน่ครับทำไมตัวจริงไม่เห็นหล่อ
อ้าว
อุ้ย
อันนี้มันจี๊ดมากเลยก็ดูหน้าผมสิครับริ้วรอยต่างๆที่มันมีนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันไหม้เป็นปื้นหมดแม้กระทั่งคอนี่ก็เริ่มเหี่ยว
โอ้โห
อืม
ครับ
นะครับเป็นชั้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 นหมดเลย
ค่ะ
ก็ก็เอ๊ะกลับมาดูตัวเองจะโกรธเขาก็ไม่ได้ก็ไปสรรหาใครบอกอะไรดีก็ลองทดลองใช้หมดแต่ปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์ครับ
เสียเซลล์เนาะ
ค่ะ
ไม่ตอบโจทย์จริงๆ
อืม ครับ
ใช้มาเรื่อยเลยเปลี่ยนมาเรื่อยเลยจนกระทั่งในที่สุดก็มาดูโทรทัศน์ซึ่งจริงๆแล้วโทรทัศน์เนี่ยนะผมดูแล้วก็เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อหรอกว่าสินค้าในโทรทัศน์จะเป็นของดี
อืม
อืม
เพราะมีความรู้สึกเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวมา
ใช่ใช่
อืม
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแต่ดูสินค้าตัวหนึ่งเนี่ย ดูมาเขาขายมาหลายปีมากแล้วก็มีเพื่อนๆเหล่าบรรดาพวกเราในวงการใช้เยอะมากก็ไปทำถามเขาละครับว่าใช้ดีจริงไหม
ครับ
อืม
คำตอบก็คือเฮ้ยใช้จริงดีจริง
อืม
ผมก็เลยโทรตัดสินใจนะครับสั่ง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อ่ะผมบอกให้ก็ได้นี่ก็คือ Tylagina
อ
กระปุกืสีแดงตัวนี้ครั้งแรกที่ใช้นะครับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายต้องเจออะไรกับ
ม
ที่มันเหนียวเหนอะหนะอีกแล้วไม่ชอบ
คือผู้ชายจะไม่ชอบอะไรเหนียวเหนียว
ใช่ใช่ใช่
ไม่ชอบเลย
แห้งๆเยอะๆที่หน้า
ใช่
แต่ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้นะ
อ่า
ครับ
ก็ทาไปที่ใบหน้าแตะอย่างเงี้ยแล้วก็ลูบไปให้ทั่วใบหน้านะครับ
อืม
ปรากฏว่าความรู้สึกที่ได้ก็คือเฮ้ย พอซึมเร็วเนี่ยมันทำให้ผิวเรามีความรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นขึ้น
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาแตะหน้าตัวเองแตะผิวตัวเองก็มีความรู้สึกให้มันนุ่ม
ครับ
แล้วมันก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วย
ค่ะ
ก็ใช้มาเรื่อยแค่สองอาทิตย์เท่านั้นเองช่างแต่งหน้าประจำทักเลยว่าไปทำอะไรมากับผิว
อ๋อ
อืม
รูขุมขนกระชับและรองพื้นมันติดง่ายขึ้น
อืม
ผมก็เอ๊ะใช้ตัวอื่นมาตั้งนานละไม่ไม่ตอบโจทย์อย่างนี้ทำไมตัวนี้มันเร็วขนาดนี้มันจะมีประหลอดมีสเตียรอยด์มีอะไรไหม
ครับ
<chuckles>
ก็ปรากฏว่าให้เพื่อนไปเช็คให้เลยว่ามีประหลอดมีสเตียรอยด์ไหมเพื่อนกลับมาบอกแถมมาด้วยว่าไม่มีอะบูตินด้วย
อ่า
อะบูตินมันจะทำให้ผิวเราบางลงใช่ไหม
อ๋อ ผิวขาว
ปลอดภัย
ขาวแล้วก็บางไม่ดี
ค่ะ
ครับ
นะปรากฏไม่มีเลยเขาบอกมึงใช้ไปได้เลยปรากฏว่าใช้ไปได้สามกระปุกผมขออนุญาตจริงๆนะครับริ้วรอยต่างๆไม่ว่าที่ผมบอกจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางนะครับหรือแม้กระทั่งคอหรือโหนกแก้มของผมเนี่ยนะครับ
อืม
ค่อนข้างจะกระจ่างใสขึ้นอย่าง
อืมจริง
ค่ะ
เห็นได้ชัดแค่สามกระปุกก็ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ
หน้าใสจริง ครับ
อืม
สองเดือนเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้น หน้าผมนี่จริงๆนะขออนุญาตนิดหนึ่งผมไม่ได้ทำศัลยกรรมใดๆทั้งนั้น
เนี่ยดูสิ
ให้ผมย่นผมก็มีรอยย่นแต่ผม
อืม
happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมแค่นี้แค่นี้กับวัยห้าสิบหกปีของผม
ครับ
ค่ะ
ผม happy มากทำงานมาในวงการสามสิบกว่าปี
อืม
ถ้าผมไม่ใช้จริงนะ ให้มันเป็นอะไรไปก็ได้ผมใช้จริงๆอ่าแล้วผมก็เลยกล้ามาพูดแบบนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เงินเดือนไม่ออกนะวันนี้ไม่เป็นไรจองสิทธิ์โปรนี้ไว้นานๆจะมีทีเอาเป็นว่าเป็นโปรส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์
ฮะเอามาเลย
อ๋อ
ถ้าชมอยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องแล้วก็ผมบอกแล้วว่าแค่โทรมาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย
โอ้
ค่ะ
มีตังเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเพราะ
ดี ครับ
อ้อ
โปรนี้คุ้มสุดคุ้มนะครับยกหูโทรศัพท์กดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท Tylagina ผมจะให้สองร้อยสายนะครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่ผมจะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกนะครับไม่พอผมให้พกพาไปอีกหนึ่ง
โอ้โห
นะครับและที่สำคัญฟรีกันแดดครับ
โอ้ดีมาก
หลอดนี้จริงๆมูลค่า
โอ้โห
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
โอ้โฮ
ครับ
แล้วก็ยังมีกระเป๋าผ้าพกพานี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับห้าชิ้นนี้จาก
ค่ะ
แปดพันสามร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายหรือจองสิทธิ์เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ
โอ้โห
เซรั่มอย่างเดียวนี่ใช้ได้สามเดือนตก
้ ค่ะ
ครับ
วันละสามสิบกว่าบาทนิดเดียวเองส่งฟรีรูดบัตรได้จองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนเลยที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
โปรนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับและคุ้มจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกันแดดตัวนี้นะครับผมจะทำอะไรให้ดูบางอย่างนะครับกันแดดตัวนี้นะครับเนื้อเนี่ยเป็นเป็นเนื้อมีผสมบำรุงด้วย
ฮะ
บางเบาไม่เยิ้มนะครับไม่วอกนี่ผมแถมเลยวิธีใช้สมมติว่าคุณแต่งหน้าอยู่เอามาที่หน้าผมเลยครับ
ครับ
แตะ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 ไปตาม
ทาทับได้เลย
อืม
ทาทับไปเลยครับกับเครื่องสำอางที่คุณแต่งหน้าอยู่
อืม คือยังไงก็ตามเราควรจะเติม
เออ
เขาจะซึมเข้าไปแล้วหน้าไม่วอกครับ
กันแดดกันอยู่แล้วอืม ค่ะ
เนี่ยอ่ะผมผมแตะแตะ
โอ้จริงจริง
แล้วเข้าไปได้เลยครับแล้วอันนี้กันแดดดีมากๆผมขอบอกนะครับว่าผมใช้ตลอดปัจจุบันนี้แดดเมืองไทยเนี่ยคุณรับรอง
ครับ
ออกไปยังไงก็ไม่
อืมใช่
ใช่
ลมแดดเนี่ยคุณโดนก็ไม่นะ
ครับ
อืม
ครับแล้วมันมีผลต่อผิวของคุณมากวันนี้หลอดเนี้ยพันห้าร้อยบาทนี่เป็นตัวใหม่คือหมายความว่าหลอดก็เพิ่มปริมาณด้วยและคุณภาพก็เพิ่มดีขึ้นด้วย
ครับ ครับ
พันห้าร้อยนะแถมฟรีไปเลย
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่สายแล้วเหลือกี่สายแล้วครับ
สิบสี่สายพี่
อ้าว
โอ
โน่
สองร้อยเหลือสิบสี่
้
เพิ่มได้ไหม
เอาอย่างนี้อ่ะ
เออไหน ๆ ก็ส่งท้ายเดือนแล้วค่ะ
ส่งท้ายเดือน อ่ะโปรนี้มันมันมันวุ่นวายเรื่องเรื่องครีมกันแดดนี่มากเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงอ่ะผมแถมให้อีกหนึ่งร้อยสาย
ครับครับ
โอ้โฮ
อ่าโอเครีบโทร
นะครับ
อ้าวต้อง
เลย
โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
รีบเลยนะคะ
ไลน์แอด
ค่ะ
Tylagina นะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับนั่นคือกระปุกใหญ่นะครับแถมพกพาอีกหนึ่งกันแดดหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีกระเป๋าผ้ารับปีเสืออีกหนึ่งใบห้าชิ้นจาก แปดพันสามร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้
อือหือ
อืม
สามเดือน
ครับ
ค่ะ
นะครับตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นส่งฟรีรูดบัตรได้โทรจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนแนะนำจริงๆนะแม้กระทั่งคุณแม่ผมแปดสิบสี่
ครับ
นะครับเมื่อก่อนต้องไปซื้อครีมจากต่างประเทศให้ปัจจุบันใช้แต่
ค่ะ
Tylagina
อืม
แล้วหน้าแกก็ดีมากและแกชื่นชมมากๆไม่ใช่ผมคนเดียวที่ใช้ดูพี่หมูดีหลกแกกับผมเกือบสิบปี
อืม ครับ โอ้โหนั่นหน้าเด้งมาก
ผิวดี
อ่ะพี่
พี่หมู
มากอะหมู
คุณปุ้ยพี่มนวันคุณปานธนพรคุณ
ครับ
ค่ะ
กิ๊กมยุรินทร์คุณเจนนิเฟอร์คิมเชฟป้อม
ครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งคนหนึ่งผมไม่เชื่อว่าเขาจะแอบใช้อยู่ปีหนึ่งคือพี่แซมยุรนันท์
อื
โอ้
และเขาก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยโน่ดีจริง
ม
หน้าเด็กเลยพี่แซม
อืม ผิวดีมากอะ
ๆผิวใสมากคนจะหกสิบแล้วอะ
ใช่
โอ
ใช่
้
อ่ะทุกคนใช้จริงนะครับพรีเซนเตอร์ของเราถ้าไม่ใช้จริงเขาจะไม่ออกมาพูดแบบนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ดีจริง Tylagina ไม่อยู่มาฉลองปีที่สิบสามไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โฮ
ขายมานาน
แล้วก็ไม่มีช่องอื่นช่องทางอื่นขายนะครับขายเฉพาะในหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดผ่านโทรทัศน์นี้
เท่านั้น
เท่านั้น
ส่วนใหญ่เท่านั้นเลย
ถ้าไปเจอตามห้องตามห้าง
ในอะไรที่ขายอยู่ปลอมเยอะ
ไม่ใช่แล้ว
อ่า
มากตอนนี้นะครับฝากบอกไว้เลยผมเพิ่มให้อีกละกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นบอกว่าดีมากเลยวันนี้
ไม่พอฮะ
ทิ้งทวน
ปลายเดือนพอดีค่ะ
เอาไปห้านาทีต่อจากนี้ไปเลยครับคุณโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
โอ้โฮ
ไลน์แอด
ครับ
Tylagina ผมไม่จำกัดสายแล้ว
โอ
ครับ
้
หนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาหนึ่งแถมกันแดดหนึ่งแถมกระเป๋าผ้าหนึ่งห้าชิ้นในราคาเพียง
ครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมจะพูดให้ฟังว่าต้องรีบโทรมาจองสมมติว่าวันนี้ดูอยู่รู้ว่าเพื่อนใช้คนใกล้ญาติพี่น้องใช้
อืม
อืม
โทรจองให้เขาเลยครับ
ใช่ใช่
ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไร
ฮะ
<coughs> มีเงินเมื่อไหร่ค่อยจ่ายอ่า
จองสิทธิ์ไว้ก่อนค่ะ
ครับ
กดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ แอด Tylagina จองไว้ก่อนได้กันแดดไปกันแดดเราดีจริงๆนะครับ
ครับ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาหนึ่งแถมกันแดดแถมกระเป๋าผ้าอีกหนึ่งห้าชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อืม
ผมมาขายอ่ะผมพูดตรงๆว่าผมไม่ได้รวยขึ้น
ครับ
อืม
แต่ความรู้สึกของผมคือผมอยากให้คนอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคนไทย
อืม
และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆ เทียบเท่าต่างประเทศ โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Tylagina ด่วนครับเดี๋ยว
อ่
นี
หมด
า
่
สิทธิ์ครับ
โอเค
ดีมากเลย
รีบโทรนะฮะผมกล้าการันตีว่าพี่ชายผมคนนี้
ค่ะ
ถ้าอะไรไม่ดีเขาด่าอย่างเดียวฮะ
ใช่
อืม
เขาไม่มาพูดชมแบบนี้แน่นอน
ครับ จริงครับ
ค่ะ
เออนะฮะขอบคุณพี่โน่มากเลยวันนี้ให้
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
เกียรติรายการของเรา
ผู้ชมครับ
พี่นีโน
โทรมาด่วนเลยครับ
ครับว่างๆเชิญอีกนะพี่นะ
ค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ครับ